เพราะนั้นมีผ้ารองตัวก็เหมือนกันค่ะชีวิตง่ายกว่ากันเยอะ
แล้ว
เราจะพลิกเข้ามาทางนี้นะเราจะสอดผ้ารองนะคะอันนี้เราวาง อันนี้เราพลิกนะคะ อันนี้ก็สอดพี่ดึงกางเกงเลย กางเกงเลยนะ หลังจากนั้นเราจะปล่อยเขาตรงๆนะคะ ปล่อยเขาตรงๆนะคะ
เราต้องอยู่นาน
เสร็จแล้วเราจะพลิกเข้าไปทางนู้นนะคะ เราก็จะเอาผ้าออก เห็นไหมคะทีนี้เราจะได้ผ้ารองตัวแล้ว ต้องใช้สองคนนะคะใช้คนเดียวไม่ได้นะ พอเราได้ผ้ารองตัวอย่างนี้นะคะเวลาเราจับนะมือด้านหนึ่งนะด้านหนึ่งต้องแบบกำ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 ให้ชิด ตรงบริเวณซอกคอเขาเลยนะคะซอกคอเขาเลยนะคะน้องอามเอาใกล้ๆคอ เราจะจับเขานั่งก่อนนะเรายังไม่ได้ยกเขาไปไหนนะ เราจะทำท่านี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็จับเขานั่ง เราจะทำสามท่านะคะสมมุติว่า ถ้าเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราจับตรงซอกคอเขานะคะเอาให้ชิดนะอย่าจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้มันกินแรง
ปวดตรงนี้
เราจะเนี่ยมันจะปวดตรงนี้เพราะนั้นต้องจับให้ชิด
อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
คออย่างนี้นะแล้วตรงที่หนักที่สุดคือท่อนนี้ ท่อนนี้หนักที่สุด เพราะนั้นนี่จับตรงต้นขานี้นะเอาให้ใกล้เลยนะคะ นะเราเลื่อนขึ้นนะคะเลื่อนขึ้นนะหนึ่งสองสาม แหม นะ
เลื่อนลง
เลื่อนลงนะคะอามหัว นะหนึ่งสองสาม เริ่มไม่มีแรงแล้วครับ <laughs> นะคะทีนี้เราจะจับเขาลุกนั่งถูกไหมเราจะจับเขาลุกนั่งเพราะนั้น ด้านนี้เราจะดึงในขณะที่ด้านนี้จะไม่ได้ใช้งานถูกไหมคะ กันเขาไว้หน่อยนะเดี๋ยวพอลุกนั่งเสร็จไปพุ่งไปนู่น <laughs> ไม่ได้นะ มา หนึ่งสองสาม เห็นไหมครับมันจะง่ายขึ้น
ผมไม่ได้ออกแรงแล้ว
<laughs>